เพื่อนสุรชินก็ได้นำศรีภรรยามาด้วยเพราะว่า ปกติเนี่ยสุรชินเนี่ยจะให้ภรรยาเฝ้าบ้าน วันนี้ ได้มาด้วยคุยเนี่ยต้องบังคับมันนะเนี่ยวันนี้ให้มา อ้าวก็เอาแนะนำเลยคุณอิน แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวบังเอิญว่าคนอื่นไปเจอแล้วไม่รู้ว่าเป็นเมียสุรชิน ครับ นะ
หมดแล้ว เรามาเจอแต่สมัยก่อนเนาะกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ยมันก็30 ปีให้หลังหลังจากจากกันมา
ใช่
เพราะมันไม่มีไอ้ ไลน์ไม่มี
สมศักดิ์
พอจาก
สมศักดิ์งงเลยไง ใครว่า
ใหม่ๆเราก็จะเขียนจดหมายกันสักหน่อยนึง นานๆไปก็ค่อยๆเลือนไปเนาะเพราะต่างคนต่างมีภาระ พอเดี๋ยวนี้พอเรามาเจอกันอีกทีนึงก็ พูดถึงน่าดีใจมากแล้วก็ ทุกคนก็แก่ไปตามสภาพเนาะ จำได้บ้างไม่จะจำไม่ได้บ้างก็ต้องมาทบทวนใช่ไหมแต่ยังไงก็ดีใจแล้วก็นึกถึงตอนเราเรียนกันนะเนาะ ก็เหมือนกับเด็กๆอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยสมัยเราอ่ะ เรียนกันก็ไปเรียนกันไม่รู้ พูดจริงๆก็ยังไม่ได้รู้ความหมายอะไรมากมายหรอก เรียนพอให้จบๆไป พอจบไปแล้วถึงรู้ว่าอ๋อชีวิตจริงมันเป็นอย่างไร ใช่ไหมแล้วเราก็มาย้อนนึกถึงเดี๋ยวนี้ก็พอเกษียณก็มาย้อนถึงคนนู้นคนนี้สมัยเราเป็นเด็กถูกไหมอย่างเราเนี่ยขึ้นรถมาลง จากหน้าวคมาลง ศรีมหาโพธิ์
แนะนำตัวนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเนาะชื่อเดิมนะครับสุนทรนามสกุลกว้างเคน ไอ้แขก ครับ คนสักแก้วเขาบอกว่ารูปหล่อแต่ตัวดำ ชื่อใหม่นะครับชื่อใหม่โอ้พ่อแม่ตั้งให้มา ผลปรากฏว่าไปเจอ ท่านมหา วัดมหาจุฬาอาสม บอกว่าชื่อโยมเนี่ยมันไม่ค่อยจะโสภากับวันเกิดก็เลยเป็นชื่อธนทร ครับ ธนทรตอนแรกเป็นทอทหารมันไม่ใช่ มันต้องเป็นทอทงอ้าวเปลี่ยนมาอีกกู3 รอบเลย เป็นธนทร นะ
ตามหลักโหร
ครับธนทรแปลว่าอะไรผู้รักษาทรัพย์เอาจะให้ผมเป็นปู่โสมแล้วอ้าวเป็นก็เป็นตามท่านนะครับส่วนนามสกุลบุญสุคนทกุลก็เปลี่ยนจากกว้างเคียนเป็นบุญสุคนทกุลไม่ใช่คนจีนนะญาติเป็นคนจีน
ด้วยรักและคิดถึง จากเพื่อนวค.เพชรบุรีห้อง6
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่วันฟ้า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
สวัสดีเพื่อนรักของฉัน วค เพชรบุรีปี 2519 ห้องเรียนที่ 6 วันพุธวันที่ 7 สิงหาคม 2567 พบประสังสรรค์ครั้งที่2และแสดงความยินดีแด่เพื่อน สว โสพลผาสุข